สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันในยามฝนตกนะครับ ฝนตกหนักนะครับภาคใต้นะครับ เราจะนำเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นเชื้อที่ได้มาจากเชื้อสดแล้วก็นำมาขยายกับ ข้าวสุกนะครับจนได้ เมล็ดข้าวที่มีสีเขียวแบบนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับเป็นอากาศสภาพอากาศปิดนะครับ เอื้ออำนวยต่อเชื้อโรคเชื้อราที่จะเข้ามาทำลายต้นทุเรียนของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะได้สาธิต เทคนิคการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับก็ใช้หว่านรอบทรงพุ่มนะครับเป็นเทคนิคของผมเองนะครับ หว่านรอบทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับก็หว่านทุกต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเชื้อไตรโคเดอร์มากันก่อนนะครับ มาดูข้อดีนะครับ ข้อดีของเขาก็คือช่วยให้พืชสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้พืชแข็งแรง ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และช่วยป้องกัน โรคเชื้อราต่างๆเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคกุ้งแห้งนะครับ ของทุเรียนและพืชอื่นๆนะครับเช่นมะนาวมะละกอพริกพริกไทยมะเขือ แตงโม ต่างๆนะครับ เมื่อเรารู้ข้อดีของเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับ ยามมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับข้อเสียของเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ห้ามนะครับห้ามผสมกับ เชื้อวิวเรียเมทาเรเซียมเด็ดขาดนะครับเพราะ เชื้อไตรโคเดอร์มาจะ เข้าทำลายเชื้อเมทาเรเซียมและเชื้อบิวเรียจนหมดนะครับ และข้อต่อมานะครับ ห้ามใช้ยา โรคพืชนะครับหรือยารานะครับ ยาราที่เขาใช้ ฆ่าเชื้อรา ยับยั้งโรคพืชต่างๆนะครับ ยาตัวนี้แล้วนะครับ เขาจะเข้าไปทำลายเชื้อไตรโคเดอร์มาจนหมดนะครับ